สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ เคคุงนะฮะ พร้อมกับ intro ใหม่นะครับ ไปดูกันเลย เราก็ได้มาอยู่ในเกม Roblox กันนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า map นี้มันชื่อ map อะไรนะฮะ พอดีว่า ไม่ได้อ่านชื่อ map นะครับ กดเข้ามาเลย ไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะเอาตัวรอดจากแมปนี้ได้หรือไม่นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวผมมันก็เท่ดีนะ ก็เท่เลย โอเค เฮ้ย ถามจริงมันมีแบบยากกว่านี้ป่ะ อืม คนเฮ้ย ไปไงวะ กระโดดเหรอ กระโดดข้ามเหรอ ฮึบ กระ กระโดด มันขึ้นตรงนี้ได้ปะวะ เฮ้ยได้ โอ้โห ง่ายเกิน มียากกว่านี้ป่ะ ถามจริง โอเคครับ โอเคครับ เราจะทำการผ่านกันแบบรวดเร็ว แบบไม่มี ไม่ ไม่มีตาย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห มันง่ายจังวะ ทำไมง่ายจังวะ ทำไงวะ นี่เหรอ เฮ้ย ได้เหมือนกัน เออ เอ้า หายไปไหนอะ อะไรวะ เฮ้ย ตกใจ แม่งเอ้ย โทรศัพท์ค้างเลย โทรศัพท์ค้างเลย จะเท่อยู่แล้ว แน่ ดูสีแบบนี้ ทุกคนครับ เหมือนผมหรือเปล่าครับ ว่ามันต้องมี มีแหละ อ่ะ เราไปกันเลยดีกว่า หนึ่งสองเฮ้ย ได้เสียงเกิบ เฮ้ย เกิบ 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 วิ่ง go heavy go ดึงดึงโถ่เอ้ย คิดว่าจะเจ๋ง ก็แค่นี้ โถ่เอ้ย ยากตรงไหนเอาใหม่ เมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งหลัก ไป เออ ก็เป็นไงล่ะ เออ ก็ไงล่ะครับ อืม ก็มาดิครับ เออ ก็มาดิครับ เอ้ย เอ้า อะไรอ่ะ อ๋อ มันสับสวิตช์อัตโนมัติ อือหือ ไอ้เดี๋ยววะ อะไรวะ วิธีการแก้ครับ เราต้องปิดมันก่อน ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ มันก็ต้องรอ ผมคือคนไฟลุก ไม่ค่อยจะรอสักเท่าไหร่เลยนะครับทุกคน จริงๆแล้วไฟเนี่ยเป็นไฟที่ผมสร้างขึ้นมาเอง เพื่ออะไรวะ ไป โอเค ไป ฮึบ เราต้องไปอย่างรวดเร็วนะครับทุกคน ผมบอกเลย ฮึบ เอ้า ผมกดกระโดดไม่ได้ เฮ้ย เกินไป เฮ้ย ตกใจ โอ้โห นี่ ถ้าอุปกรณ์จะเยอะขนาดนี้ก็บินไปเลย บินไปดิ บินโชว์หน่อย ฮึบชึบ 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าเกือบได้ อึ๊บ เฮ้ย ว่าไง มาเด้ ตกแน่ เชื่อผมไหม เดี๋ยวมันจะปิดกันเลยนะ <laughs> เอ้ย เรานี่มันเก่งจริงๆ โอเค ฮึบชึบ เราต้องไปนะครับ เดี๋ยวพวกข้างหลังมามันแกล้ง ฮึบ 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 เอ้ย ล้นจัดอย่างรีบ ไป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  รีบจัด ฟึบ สวย เฮ้ย รีบไป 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 โอ้ ตายซะ เร็ว อุ้ยค้าง อุ้ย กระโดด อุ้ย กระโดดมา โอ้โห ไป โอ้ เหลือผมคนเดียว <laughs> เหลือผมคนเดียว ที่มันยังอยู่ตรงนี้ เฮ้ย โห เพื่อนใจดีจัด เฮ้ย อ๋อ ไม่ได้ใจดี แม่งตาย <laughs> แม่งตุยกันหมด <laughs> เฮ้ย คิดว่าจะดีรอเรา โถเอ้ย ไป เราต้องไปพร้อมกัน ต้องไปพร้อมกัน เรียบร้อย มาขึ้นมาเพื่อน หืม หนทางอีกยาวไกล นี่ มาเร็ว เราก็จะมายืนรอเพื่อนกันตรงนี้นะฮะ ไม่คิดว่าเพื่อนจะมาไหมเนี่ย นานมากเลยนะครับทุกคน ไปลุย อุ้ย frame rate ตก อุ้ย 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 สุดจัด อุ้ย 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 อะไรอ่ะ ยังกระตุกเลยทุกคน โทรศัพท์ผมมัน มันเทพเกินไป อือหือ อือหือ อ่า เรียบร้อย ผ่านได้อย่างง่ายดาย เพื่อนเร็วเพื่อน อ้าวเพื่อน หายไปต่อหน้าต่อตา หายไปต่อหน้าต่อตา เออ นี่เรา จุ๊บ อือหือช่างง่าย ฟื้อ อือหือ ตรงนี้จะมีผีแน่ๆเลย โอเค เราไปก่อนเพื่อนเขาไม่ว่านะเพื่อน เฮ้ย มาจากไหน เสียงนี้คุ้นๆ ตำรวจหรือเปล่า ไม่ใช่ ใช่จริงด้วย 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 อย่าเพิ่ง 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 แม่งเอ้ย มา เรารู้แล้ว ทุกคนครับ ผมจะทำการแอบ ผมรู้เทคนิคแล้ว แอบ มันจะไม่เห็นเราเว้ย ฟุบ เราก็วิ่ง จังหวะนี้แหละ วิ่งมาเสานี้ ฟุบ วิ่งมาเสานี้ ฟุบ วิ่งวน ฟุบ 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 วิ่งวนหนึ่งรอบ ฟุบ แล้วเราวิ่งไป ฟุบ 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 จังหวะนี้ ลูกศรชี้ กระโดด เอ้า กระโดด <laughs> เกือบ เฮ้ย อะไรวะ ถึงไหนวะ ถึงไหนวะ เออ ใช่ป่ะ ใช่ดิ เออแบบนี้เนี่ย เออ โหเอ้ย คือจริงๆแบบ ผมก็เก่งอ่ะ เออ ดูดิ แบบเพื่อนไม่ได้มากันสักคน เฮ้ย เฮ้ย โห โอ้โห ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ปอกกล้วยเข้าปากยากกว่า อืม ดูปิง ดูการปีนบันไดนะครับ ทุกคน ปีนยังไงไม่จับราว แต่จับกรุงเทพ แต่ นี่อะไรเนี่ย เปิดประตู อืม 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 เฮ้ย ใครมันดันเนี่ย นี่คือการลงแบบรวดเร็ว เอา ประตู โอเค อืม ให้ไปตรงนี้เหรอ โอเค พร้อม เอ้า อ๋อ นี่อะไร อืม ตรงนี้มีอะไร อ๋อ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ จอบ มันต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่ๆทุกคน เฮ้ยกระตุก อือหือ ผมก็เราเดินเลาะด้านข้างเงี้ยมันปลอดภัยนะ นี่ไง โอ้โหพูดไม่ทันจบ จุดทางออกซะแล้ว นี่สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ อุ้ย เหยียบโต๊ะ อ้าว อ้าว สวย นี่ก็สวยสิครับ ผมบอกเลย ไปแล้ว จังหวะนี้ ตามผมไม่ทันหรอก เพราะว่าผมเป็นนักวิ่ง สี่คูณร้อย สี่คูณร้อย เป็นไง เป็นไง สี่คูณร้อย เป็นไง เป็นไง ลงฟับ ง่าย เอ้า เปิดประตูไม่ได้ เอาสวิตช์อยู่ตรงไหนวะ นี่เหรอ ใช่ป่ะ โอ้ อ่า มันง่ายนิดเดียว อืม Security room ไหนดูสิ อ๋อ เกาะกดแม่ง โอ้โห เกือบตกใจ เฮ้ย อันนี้ตกใจจริง <laughs> โอ้โห โทษทีนะครับ ผมมันเป็นคนฉลาด อืม ผมเป็นคนฉลาด โทษทีนะครับ เฮ้ย ห้องนี้คุ้นๆนะ นี่อะไรอ่ะ กุญแจเหรอ คีย์การ์ดเหรอ อืม คีย์การ์ด นี่ไง อุ้ย แม่งเสียงนี้รู้เลย ก็มาดิ เออ มันเป็นสูตรเว้ย ก็มาดิ ทันปะล่ะ ตามไม่ทันเถอะ บอกเลย ตามไม่ทัน บอกเลย ตามไม่ทัน ก็บอกดิครับ ตามไม่ทัน เออ โถ ออกไปตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ นี่คือสูตรในการกระโดดนะครับทุกคน ฮึบ ฮึบจุ นี่ อ้าว คิดว่าไม่ตาย ชึบ เฮ้ย ผมกดกระโดดแล้วทุกคน มือกันวางนิ้วตรงจุดตรงนี้นะครับ ฮึบ เราจะทำการค่อยๆขยับ ฟึบ ฟึบ โอเค ฟึบ อ่า ฟึบ อ่า สุดท้ายแล้วทุกคน ฟึบ สวย ก็มาดิครับ เฮ้ย โห โห เฮ้ยแสงอะไรอะ ตกใจ ไม่เข้าใจ ทำไมมันกระโดดไม่ได้ อุ้ย กระโดดหลบ ปุ๊บ คือเราต้อง สวย มันกระโดดไปได้อะ ทำไมผม โอเค ได้แล้ว เอามีเวลาอีกนิดหน่อย เอ้ย เออ เอ้ย มันตามมานะ มันก็ไม่ยากนะ เออ มันง่ายมาก จริง มาดิ วิ่งมาดิโห วาย อุ้ย เรียบร้อย ฮะ รถไฟเหรอ ว้าว ไป let's go เพื่อน เพื่อน เพื่อนมาเร็วเพื่อน เพื่อน เฮ้ย อยากไปกับเพื่อนอ่ะ เพื่อนเราด้วย เพื่อนครับเราด้วยครับเพื่อน ไปด้วยกันเยอะๆ ไปเร็ว ยืนตรงนี้เพื่อความชิน มันจะได้แบบ ชนด้านหลังนี้แล้วเราก็จะ ไม่เคลื่อนไปไหน เออ ฉลาด เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเจ๊ โอ้โห โคตรอะไรมันโคตรเท่เลยวะ เราจะใช้ชีวิตรอดไปด้วยกันนะทุกคน นี่คือ เฮ้ย เรากำลังเข้าไปสู่ เฮ้ย เฮ้ย อือหือ โอ้โห ทำไมจะเด้งขนาดนี้ ตายเหอะ ตุยเหอะ เฮ้ยเพื่อนลุยลุยลุยตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  อย่าบอกนะว่าชนะแล้วอะ อ้าว ชนะแล้วครับผม โอ้โห ก็ วันนี้นะฮะ ก็มีผู้รอดชีวิตสามคนนะฮะ ที่เหลือก็ หาย สาบสูญนะครับทุกคน ยังไงก็ต้อง ตบมือ คนอะไรเก่งจังวะ คนเก่งเลย เดี๋ยว คลิป โอเคครับทุกคน ยังไงต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ ผมก็ไม่รู้ผมจะเล่นอะไรแล้ว ผมก็เลย ไปโหลด Roblox มาเล่นอีกทีหนึ่ง นะครับทุกคน ถ้ายังไงแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นแบบอะไรต่อไป สำหรับวันนี้แค่นี้ โอเค เราจะลากันแบบทางการนะฮะทุกคน โอเคครับทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ซี เก Yesterday หรือเป็นร้อนในนะฮะ เจอกันครับ